คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สไลด์แรกของวันนี้ก็เป็นของคนเหนือดวงคนเหนือดวงให้เลขเจ็ดกับเลขแปดตัวเดียวให้เลขเจ็ด สามตัวมี สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง และอีกชุดหนึ่งให้เลขเก้ากับเลขสี่ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก ถ้าเลขสี่มาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้ เก้า หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หก เก้า นี่ก็คือผลงานของคนเหนือดวงครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้คนเหนือดวงจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่ามาตามกันดู ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยแต่อย่าขาดกำลังใจเสียอะไรก็เสียได้งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลขสองกับเลขสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาให้เลขหนึ่งกับเลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสอง หก หนึ่งถูกเลขหนึ่งถูกหลักหน่วยของท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาครับเรามาตามกันต่อครับว่างวดนี้จะเป็นยังไง ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อกันด้วยอาจารย์เมธีกาแฟดำงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเดียวให้เลขสี่ สองตัวให้ สี่สิบถึง สี่สิบเก้า สามตัวให้ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา ให้เลขหก สองตัวให้ เก้า หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออก หก เก้า ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมา เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เด่น ห้าสอง ห้าเจ็ด สี่แปด แปดเจ็ด เก้าแปด เก้าเจ็ด ชุดเด่น เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด สำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับเพื่อให้กำลังใจลุงจ๊าบทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ